สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
องค์หญิงข้าอะไรเขาอยู่บนร่างข้าไม่ยอมลุกขึ้นไปสักที ระวังคนเห็นเข้า จะว่าเจ้าไม่รู้จักกฎระเบียบ ทิมทิมทิม องค์หญิงรังแกข้าอีกแล้ว ข้าแค่แกล้งเจ้านิดหน่อยก็ทำท่าทางน่ารักสักขนาดนี้เอายังไงดีล่ะจะทำต่อไหม ต่อเลยกันข้ายังไม่ได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมเลย แต่งหน้าต่างหากเจ้าคิดอะไรของเจ้าเนี่ย <laughs> ตุบโอ้ย ไม่ต้องเล่าก็แต่งเอง100,000ไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่หูเตียเข้ามารายได้ก็เพิ่มขึ้นไป2 เท่า ปกติสินค้าพวกไข่มุกก็ขายได้กำไรสูงอยู่แล้ว ในวังมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเงินเงินเงิน แผนการส่งเสริมบรรจุภัณฑ์จากในวังสู่นอกวัง บวกกับช่องทางพิเศษของใต้เท้าซูก็ให้เกิดผลพวงเป็นลูกโซ่ <laughs> ของที่หูเตียเคยใส่ และใช้งานต่างก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วทำให้สินค้าจำนวนมากขาดตลาดและบางส่วนกลายเป็นสินค้าประมูล กลายเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงฐานะอันสูงส่ง หูเตียสมแล้วที่เป็นบุรุษรูปงามผู้นำแฟชั่นอันดับต้นๆของหลิวหยุน โอเตียที่รักของข้า เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าข้าวของเล่นชิ้นใหม่มาให้เจ้าอีกแล้ว รีบมาดูสิ ว้าวองค์หญิงมีของมาให้ท่านทุกวันเลยช่างรักและเอ็นดูท่านเสียจริง องค์หญิงในสายตาของอูเตีย เจ้าเอ๋อหมายข้าเอ็นดูเจ้าสิ ลองปักปิ่นที่ข้าเลือกไว้เจ้าดู ความเป็นจริงนี่เป็นสินค้าที่ผลิตออกมาเพื่อซีซั่นนี้จะต้องขายดีแน่ๆ50,000 ตำลึง 100,000 ตำลึง <laughs> ดูนั่นสิองค์หญิงเอาแต่ของดีๆมอบให้กับท่านรองราชบุตรเขยของเราอีกแล้ว ใครในจวนจะกล้าแข่งกับท่านรองราชบุตรเขยได้ <laughs> เรื่องนั้นก็แน่อยู่แล้ว ชิเชื่อไม่ได้จริงๆองค์หญิงลำเอียงไม่มีของพวกเราสักชิ้นน่าอิจฉาจริงๆ ของพวกนี้ไม่เอาไปให้ท่านราชบุตรเขยดูได้ยังไงกัน จะต้องทำให้เขาได้รู้ว่าคนที่องค์หญิงทรงโปรดปรานมากที่สุดก็คือข้า <laughs> เฟยเย่ปิ่นเนี่ยข้ามอบให้เจ้า เจ้าดูสิว่าชอบไหม องค์หญิงก็มีของมอบให้ท่านราชบุตรเขยเหมือนกันกันเหรอ เย็นอันทำไมต้องสิ้นเปลืองเพื่อข้าด้วย จีก็แค่ปิ่นเงินไม่ได้มีค่าเลยสักนิด จะพูดว่าสิ้นเปลืองได้ยังไงแม้ว่ามันจะดูเรียบง่ายแต่ปิ่นเนี้ยข้าทำเองกับมือเลยนะ เมื่อวานข้ากับใต้เท้าซูไปเยี่ยมชมโรงงานมา ก็เลยเรียนจากช่างฝีมือทำขึ้นมาชิ้นหนึ่ง ชอบไหม ชอบสิ เกิดอะไรขึ้นก็แค่ปิดเงินเงินเดียว ทำไมข้าถึงได้รู้สึกเสียใจเช่นนี้ รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แตกต่าง ในเมื่อข้าสอนท่านข้าก็จะไม่อ่อนข้อให้ ในภายภาคหน้าท่านจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่คิดจะเอาชีวิตท่านอยู่ตลอดเวลา อ่ะ เข้ามาสิ ไม่ถูกยังไม่ถูก นี่ก็ไม่ถูก เคร่ง องค์หญิงอย่าใช้แต่แรงจากแขนอย่างเดียว ถ้าเสียเปรียบในด้านความแข็งแกร่ง เอวท่านก็แข็งเกินไปเช่นนี้ทำให้ออกแรงได้ไม่มากพอ ฝึก ต้องออกแรงแบบนี้ เอ๊ะ นม เส้นหานตรงนี้ของเจ้าก็แข็งมากเช่นกัน เอ๊ะ แกออกจากกันเดี๋ยวนี้ เจ้าบัญหญิงไม่ใช่ใจก็ไม่เชิง ถ้าเอวหญิงได้รับบาดเจ็บขึ้นมาจะทำยังไง ขอบคุณเจ้ามากนะ ถ้าเอวหญิงไม่ดีแล้วก็จะถึงสุดจุดยอดได้ยังไง คนที่ฝึกประยุทธ์ทุกวันอย่างเซียนหานจะต้องเอวดีมากแน่ๆอะไรนะ แน่นอนอยู่แล้ว ก็จะแข็งแกร่งกว่า บุปผาอรชนพวกนั้นอยู่บ้าง เจ้าว่าใคร ข้าเริ่มเรียนได้รำตั้งแต่อายุ7 ขวบ แน่นอนว่าเอวข้าก็ต้องเยี่ยมมากเช่นกัน พูดจาปากเปล่าเชื่อถือไม่ได้กล้าแข่งกันไหมเล่า แข่งก็แข่งสิใครกลัวล่ะ ข้าทำแบบนี้ได้ข้าก็ทำได้ เมื่อถึงเวลาพิสูจน์ก็รู้เอง อายุพวกเจ้าสองคนรวมกันได้7 ขวบสินะ สระอวิเยา สระทรงน้ำกลางแจ้งของเชื้อพระวงศ์ ฝึกการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวจนเหงื่อออกเต็มไปหมดเลย เฮ้ยร้อนจะตายทั้งยังเหนียวเหนอะหนะไปหมด ที่นี่เป็นสระน้ำแร่สำหรับเชื้อพระวงศ์โดยเฉพาะช่างดีเสียเหลือเกิน ถ้าสามารถสร้างสระแบบนี้ได้เพราะกับโฆษณาประชาสัมพันธ์ออกไปมิเน่อาจจะสร้างได้เงินก้อนโต แต่สมแล้วที่เป็นโลกที่ปกครองโดยสตรีแม้แต่ข้ารับใช้ในสระน้ำก็ยังเป็นผู้ชาย หนุ่มน้อยรูปงามสองคนรีบๆเคยชินซะเถอะ กว่าจะได้หยุดพักสักวันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยข้าจะพักผ่อนให้เต็มที่ เอ๊ะ มีคนอยู่ในสระ สวยมากทั้งยังบอบบางอีกด้วย ราวกับว่าถ้าข้าเอามือไปแตะโดนตัวเขา เขาก็จะแตกสลายไปอย่างนั้นแหละ ทำไมถึงได้มีผู้ชายอยู่ที่นี่ ทั้งยังสวยมากอีกด้วย ฮึคิดไม่ถึงว่าจะส่งผู้ชายมาถึงที่นี่ด้วย ช่างดูถูกดีเหยียดอันจริงๆ ฉันต้องยุทธภพมาจะ30อยู่แล้ว มีผู้ชายหล่อๆที่ไหนบ้างที่ฉันไม่เคยเจอ คิดจะใช้หน้าตามันหลอกล่อฉันงั้นเหรอเฮ้ฉันเป็นคนยังไงเนี่ย โอ้ยเลิกกับเราเลิกกับเราแหละ เจ้าเป็นใคร มาที่นี่ทำอะไร ฟุบ ไปอวี่มารับใช้องค์หญิงสามพะยะค่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมพอได้เห็นหน้าคนคนนี้ฉันถึงได้รู้สึกแน่นที่หน้าอกแบบนี้ ไปอวี่ ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน หัวหน้าผู้ดูแลอยู่ไหน องค์หญิงกระหม่อมอยู่ที่นี่พะยะค่ะ พวกเจ้านักบอลยิ่งกล้าดีนักใครอนุญาตให้เขาเข้ามา ไม่รู้ได้ไงว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่มีเพียงฝ่าบาทและเชื้อพระวงศ์เท่านั้นที่ใช้ได้ แต่ว่าเมื่อก่อนองค์หญิงมักจะพาคุณชายไปวิ่งมาอาบน้ำที่นี่ด้วยบ่อยๆนี่พะยะค่ะ ประจวบเหมาะกับที่คุณชายไปวิ่งกลับมาเมืองหลวงพอดีกระหม่อมจึงบังอาจพาคุณชายไปมาที่นี่ กระหม่อมผิดไปแล้วองค์หญิงโปรดอย่าตรงพิโรธ เหมือนว่าหลี่เหยียนอันจะรู้จักผู้ชายคนนี้จริงๆน่าแปลกทำไมนานขนาดนี้แล้วถึงไม่มีใครพูดเรื่องนี้กับฉันเลย ก็รูปร่างสวยงามขนาดนี้ถ้าได้พบหน้าครั้งหนึ่งย่อมลืมไม่ลง งั้นให้ฉันทดสอบเขาหน่อยก็แล้วกัน คุณชายไปเชิญท่านกลับไปเถอะ ช้าก่อน เจ้าออกไปไม่มีคำสั่งข้าห้ามเข้ามาเด็ดขาด พะยะค่ะกระหม่อมขอตัว เจ้า อยู่ที่นี่รับใช้ข้า ลงมาแช่น้ำได้สิคุณชายไปยืนอยู่ตรงนั้นไม่หนาวหรือไงมาแช่ข้างๆข้า เจ้าไม่ได้บอกหรอกหรือว่ามาที่นี่เพื่อรับใช้ข้า การที่ผู้ชายคนนี้อยู่ที่นี่ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ถ้าเขาเพิ่งกลับมาอย่างที่หัวหน้าผู้ดูแลบอก แล้วรู้การเคลื่อนไหวของฉันวันนี้ได้ยังไงเขาตั้งใจมารอฉันที่นี่ หรือว่าจะเป็นคนที่มีเจตนาร้ายรู้เรื่องที่เขา กลับเมืองหลวงเลยจงใจส่งเขามาที่นี่ ว่ามาเจ้าเป็นใครกันแน่ ใครเป็นคนส่งเจ้ามาอยู่ตรงหน้าข้า เจ้าจะประจบประแจงเช่นนี้มีเป้าหมายอะไร ในเมื่อเจ้ามาถึงที่นี่แล้วงั้นก็ให้ข้าดูหน่อย ว่าเจ้าเตรียมแผนอะไรมาเอาใจข้าบ้าง มัวยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะลงมาสิ ในเมื่อตั้งใจมาปฏิบัติรับใช้แต่ทำได้แค่ยืนอยู่อย่างนั้นล่ะเหรอ ไม่เช่นนั้นก็ตอบคำถามข้ามา หรือไม่ก็ตั้งใจปฏิบัติข้า ทำไม่ได้หรือไง องค์หญิงสามอยากให้ข้าปฏิบัติรับใช้เช่นไรหรือพะยะค่ะ ถอด ต่อสิอยู่ทำไมล่ะ แข็งแกร่งเอาการหุ่นไม่เลวแฮะจะไม่ถอดให้หมดอ่ะ ข้าจะรู้ได้ไงว่าเจ้าไม่ได้พกอาวุธติดตัวมาด้วย เอ๊ะ องค์หญิงสามลืมกระหม่อมไปแล้วจริงๆหรือพะยะค่ะหรือแค่ว่าไม่อยากจำข้า ไม่ได้พบกัน3 ปีองค์หญิงเห็นแปรวี่เป็นคนประจุประใจ แต่ท่านวันๆกลับมีความสุขกับเหล่าสวามีอย่างสบายใจ คนข้างกายท่านต่างวุ่นวายกับการขับไล่ใส่ส่งกระหม่อมให้ออกห่างจากองค์หญิง ไม่ง่ายที่ท่านจะนัดไปอวี่ให้ออกมาพบ แต่กลับใช้คำพูดเช่นนี้มาดูถูกเหยียดหยามกระหม่อม ท่านเจิ้งใจดำนะ ปล่อยข้านะคนที่เรียกเจ้ามาไม่ใช่ข้า เจ้าอย่าบังอาจนักที่กล้าทำเรื่องไม่เคารพธิดากษัตริย์เช่นนี้ เกิดอะไรขึ้นความรู้สึกนี้อีกแล้วหัวใจเต้นเร็ว หรือว่าร่างนี้ตอบสนองต่อชายที่อยู่ตรงหน้า องค์หญิงเป็นอะไรไปยะคะ เป็นเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ไง คุณชายท่านนี้พบกันอีกแล้ว เหมือนว่าจดหมายของข้าคงไม่ได้ส่งถึงมือองค์หญิงสินะ ให้ข้าเถอะข้าเอาไปองค์หญิงเอง ลาก่อน นี่มันอะไรพวกเรารู้จักกันงั้นเหรอ เปล่าแค่เคยพบหน้ากันครั้งหนึ่งนะ องค์หญิงแม้แต่ทรงน้ำยังต้องให้บุรุษคอยปฏิบัติต่ำช้า เซียนหานเจ้าเห็นข้าเป็นคนยังไงฮะข้าก็บอกแล้วว่าข้าไม่ได้เรียกเขามา อย่ามาเข้าใกล้ พรุ่งนี้ฝ่าบาทที่ตรงเก็บตัวรักษาการประชวรกับเหล่าองค์หญิงจะจัดงานเลี้ยงปีใหม่ ยากมากที่ได้พบหน้าเสด็จแม่สักครั้งเราจะต้องระวังและคว้าโอกาสนี้ไว้ ปัวเย่กับเสี่ยวไปไปร่วมงานกับข้าส่วนเซียนหานคอยเฝ้าดูด้านนอกจือเจ้าต้องไปร่วมแสดงการไร่รำในงานเลี้ยง องค์หญิงวางพระทัยข้าจัดการเองข้าจะไปเตรียมชุดที่ต้องใส่ไปร่วมงานวันพรุ่งนี้ เซียนหานเจ้าบอกว่าไปอวี่มาข้าในวันแต่งงาน ของข้ากับหูเตียใช่ไหม ใช่ แต่ข้ากลับไม่สามารถสืบหาภูมิหลังของเขาได้เลย เขาเป็นบุตรบุญธรรมของตระกูลไปถูกรับเลี้ยงไว้เมื่อ10 ปีก่อนเพราะมีพรสวรรค์ด้านการดีดพิณมาตั้งแต่เด็กทำให้ถูกส่งตัวเข้ามาเลี้ยงดูในวังหลวงที่ได้เป็นนักดนตรีหลวงที่อายุน้อยที่สุดในวัง เมื่อประมาณ4 ปีก่อนเกิดปรากฏการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวไปวี่จึงได้รับราชโองการให้ออกไปรวบรวม ตำราชงลิน24 บทกลอนดนตรีให้สมบูรณ์ เพื่อนำมาประดิษฐานณศาลบรรพชนเป็นการขอพรให้ทุกราชวงศ์ปลอดภัย ผู้คนมากมายต่างรู้ว่าข้ากับไปวี่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ถามไม่ได้ความอะไรมากไปกว่านี้ เรื่องราวของเขาก่อนที่จะถูกตระกูลไปรับเลี้ยงนั้นว่างเปล่าเกรงว่าแม้แต่ชื่อไปวี่ อาจไม่ใช่ชื่อจริงๆของเขาก็ได้ เซียนหานเจ้าทำการสืบเรื่องของไปวี่ต่อไป เหตุใดหญิงถึงได้สนใจเรื่องของเขานะแค่นักดนตรีหลวงคนหนึ่งจำเป็นต้องสืบให้แน่ชัดขนาดนั้นเชียวเลย พอข้าได้พบหน้าเขาในใจข้ารู้สึกอึดอัดชอบกล เหมือนว่าได้ลืมเรื่องสำคัญบางอย่างไป ถ้าข้าลืมแค่เรื่องธรรมดาทั่วไปเช่นนั้นก็ช่างแต่กลัวจะลืมเรื่องสำคัญนะสิ ไม่ว่ายังไงตรวจสอบให้ชัดเจนจะดีกว่า ขอรับ ท่านราชบุตรเขยข้าน้อยขอรบกวน เชิญเข้ามา เซียนหานแล้วองค์หญิงล่ะองค์หญิงทรงพักผ่อนอยู่กับท่านรองราชบุตรเขยขอรับ ท่านโปรดออกไปด้วยข้าน้อยมีเรื่องหนึ่งอยากจะถาม จดหมายของคุณชายไปได้มอบให้องค์หญิงแล้วหรือยัง ข้าเผาไปแล้ว เพราะอะไรเหรอหรือว่าในจดหมายนั้นมีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ เพราะความเห็นแก่ตัวของข้า ท่านราชบุตรเขยก็มีความเห็นแก่ตัวด้วยเหรอ ข้าก็เป็นบุรุษเหตุใดถึงไม่มีความเห็นแก่ตัวแล้ว แต่ก็ไม่ใช่เพราะความเห็นแก่ตัวทั้งหมดหรอกนะ เป่ยวี่คนนั้นเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆเขาไม่เพียงแต่เป็นเลิศทางด้านดนตรีแต่ยังรู้เรื่องดาราศาสตร์ภูมิศาสตร์และบทกวีอีกด้วย บุรุษที่เพียบพร้อมเช่นนี้กลับเลือกที่จะเป็นสหายกับองค์หญิงซึ่งทำให้เดาไม่ออกว่าเขาคิดอะไรอยู่กันแน่ ดังนั้นเจ้าจะต้องจับตาดูเขาไว้ดีโดยเฉพาะตอนที่เขาอยู่กับองค์หญิง องค์หญิงในตอนนี้ไม่ใช่องค์หญิงคนก่อนแล้วนางมีการใหญ่ที่จะต้องทำ อย่าให้ไปวี่ทำร้ายองค์หญิงหรือทำให้การใหญ่ต้องล้มเหลว ขอรับ ฮะเจ้าบอกว่าหลี่อาดิงถูกปล่อยตัวแล้วงั้นเหรอใช่แล้ว รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องมีวันนี้ไม่เห็นมีอะไรต้องน่าตกใจ ไม่ว่ายังไงน้องเราก็ข้าก็เป็นถึงองค์รัชทายาทเรื่องเล็กน้อยพวกนี้ทำอะไรนางไม่ได้หรอก ในเมื่อนางมีทั้งกำลังฐานและอำนาจไม่ช้าก็เร็วนางก็ถูกปล่อยออกมาอยู่แล้ว หากมีการสู้รบกัน และน่าเสียดายที่องค์รัชทายาทเป็นพวกเดียวกับตระกูลเซี่ยวโห แม้ฝ่าบาทจะเก็บตัวรักษาการประชวรแต่ใจกลับเป็นดังกระจกใส สมุอาลักษ์ลียูนี นางสนิทสนมกับตระกูลเซี่ยวโหมากในไม่ช้าจะต้องพบกับจุดจบที่เลวร้ายอย่างแน่นอนองค์หญิงไม่ต้องกังวลพระทัยไป ถ้าไปที่ตระกูลหลี่ของเรามั่นคง ท่านก็จะมั่นคงด้วยเช่นกัน ร้อยฝ่าบาทถอนรากถอนโคนตระกูลเซี่ยโฮเมื่อไรวันนั้น จะเป็นวันที่ท่านได้เข้าไปอยู่ในตำหนักบูรพา ใต้เท้าหลี่เอาไหมสิท่านแม่ยาย ต่อไปซูหยวนต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วย คนกันเองไม่ต้องเกรงใจ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ได้ยินมาว่าองค์หญิงสามได้มีการเคลื่อนไหว ท่านเตรียมการไว้อย่างไรบ้างล่ะ <laughs> จะว่าไปก็แปลก น้องสาวของข้าช่วงนี้นิสัยของนางเปลี่ยนไปมากจริงๆ นางดูเก่งกาจขึ้น ไม่เพียงแต่จะโน้มน้าวใจราษฎรนอกวัง แต่ยังสนิทกับเหล่าขุนนางในวังหลวงหลายคนอีกด้วย แต่ใต้เท้าหลี่วางใจ นางอยู่ในกำมือข้ามานานแล้ว จะว่าไปลูกชายข้าปฏิบัติรับใช้ท่านเป็นยังไงบ้าง ท่านแม่ ข้าถูกใจนัวเฟิงเป็นอย่างมาก วันงานเลี้ยง ยินดีกับองค์รัชทายาทที่ถูกปล่อยตัวจากการกักบริเวณ ไม่ได้เจอเจ้าสนาน ข้าคิดถึงเจ้ามาก ทำไมวันนี้เจ้าไม่พาครอบครัวมาร่วมงานด้วย เจ้าควรแต่งราชบุตรเขยได้แล้ว เสด็จแม่จะได้ไม่ต้องเป็นกังวล <laughs> พี่ใหญ่เสแสร้งให้มันน้อยๆหน่อย แต่ไม่ใช่เพราะท่านอยู่เบื้องหลังเสียดายหาว่าข้ายักยอกเงินเสบียงกองทัพ ข้าจะถูกเสด็จแม่กลิ้วได้ยังไงกัน เอาหญิงสามท่านราชบุตรเขยมาถึงแล้ว ฉันยังไม่ทันมาถึงสองคนนี้ก็จากกันซะแล้ว ดูท่างานเลี้ยงวันนี้คงจะคลึกครื้นน่าดู